สวัสดีครับ สวัสดีสบายดี FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ช่องอาริต้าสาวผมยาว
ตอนนี้เที่ยงคืนเนาะจะพาอาริตาไปเซเว่นโอ้เจ้าแม่เซเว่นนะลีนี่
พา พี่หยัง
อยู่ปากเซก็ดึกดื่นเที่ยงคืนก็จะกิน
หยังมาพี่ จะแก่
ได้แล้วงามแล้ว
ทำเนาะ
อืม
อาริต้าเดินทางมา
เจ้าอยากได้หยัง
แล้วก็เฮ็ดของอยู่ของกินซอยอ้ายๆเพิ่นเนาะแล้วก็กินข้าวส่งประมาณ8 โมงหรือ9 โมง
แปด
ช่วงกินหั่นอาริต้าอยากหลับอยากหลับตากระเดิบเทือบ
อยากลัก
อยากหลับ
โอ้ค่อยๆก็ได้บ่ญาติเว้าดอก
บอกซ่าๆเอาค่อยๆซะเจ้าก็บ่ถือคือกัน
เอาจับไว้
มาฮอดอาริต้าคือว่า อยากรับแท้อยากรับว่าเนาะกินต้มไก่กินพันปลาเมี่ยงปลาตำบักหุ่งพี่อัน จนพี่ต่อว่าอาริต้าไหวบ่ว่าเบิ่งตานะ <laughs> บ่ไหว
นอนตื่นสิ
หลังจากกินแล้วอาริต้าก็แบบกินแล้วอาริต้าก็ไปนอนเลยนะน้ำบ่อาบแขวบ่ถูหน้าบ่ล้างเลยนะ
นอนตื่นนี่ก็หิวอีกคน
พี่ จนนั่นบ่ายโมงพี่อาริต้าตื่นบัดนี้ตื่นมาบัดหิวสุเพิ่นก็นั่งเล่นเกมยังบ่ทันได้นอนเนาะ แล้วก็เลยว่าถามพี่อันว่าเซเว่นแถวนี้ใกล้บ่ พี่อันก็ว่าใกล้อยู่แล้วเพิ่น สิแนะนำทางให้ไปเนาะ
แหม บ่นิ่ง สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ ไปถึงอยู่เหรอ
จังว่าให้ไอ้เผิงได้พาไป เราจะขี่
เออ ขี่มอไซค์
มอไซค์ไปค่ะ
ครั้งมอไซค์ไปเซเว่นครั้งแรก
<laughs>
มาบ่นิ่งเอามามาลงมา บ่นิ่ง
ใส่
มาเข้ามา
บ่ใส่หมวกกันน็อกวะเฮ้ย บอกเส้นทางใหม่ตี้
มาออกมาก่อนเถอะ
เออยันมาออก
แม่บ่นิ่ง บ่ได้ว่าคนออกบ่ให้มาออก
ขับได้อยู่บ่เฮ้ยเบิ่งตอนนี้เป็นเวลา
เอา
2 โมงนาริตาหิวข้าวที่จริงหันข้าวก็ยังอยู่ดอก
นี่เด้อ
จัก บ่มัก
แต่ว่ามันข้าวปากแน่เลยเพราะว่ามันเป็น
เข้า
เบรกนานพวกนี้ไม่ได้เบรกตีนเลย
ปลากับไก่
ไป
นี่ออกซ้ายนี่แหละ
ออกพี่ติ
มันต้องไป เรื่อยมาย่านรีสอร์ทที่เรามาย่านตัวใหญ่ๆตรงไปเป็นสามแยกเลี้ยวซ้าย
เออ
ตรงไปข้างใน
<laughs> เสร็จมานี่
มันไปสอซื้อยูเทิร์นพอดีมันกันเลี้ยวสามยูเทิร์นไปเลย
ไอ้เพิ่นว่าบ่ยากมี Google Map มันว่าหยังนี่
เจ้าก็เบิ่งติ
เลี้ยวซ้ายว่ะตอนนั้นจับตอนเที่ยงคืน ตี 2เนาะเข้าห้องเนาะ ตี 2พากัน
จับ
หิว
จับนี่ เจ้าก็บอกข้อยติข้อยบ่ยาก
อันนี้คือ Google Map
Google Map
Google Map เส้นทางเดินทางไป3 นาที ค่ะ ใครแต่ว่าเพิ่นก็มีดอกไฟใต้อยู่ตลอดทาง
ได้ เดี๋ยวนี้ มาแต่ข้างหน้า
ยังไง <laughs> อยากหลงทางเนาะ หลงแบบว่าเลนทางอะนะ เพราะว่าอันนี้อยู่ฝั่งไทยเด้ อยากหลงกัน <laughs> สภาพ ปตท.อยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ ขับไปอะไรพ่อใหญ่ นี่ อ๋อบ้านพี่อันค่ะอยู่ทางข้างบิ๊กซี อยู่ทางหลังบิ๊กซี
นี่ว่าเลย
มี KFC อีกใกล้ๆนี่เนาะ ถึงแล้วถึงแล้ว
คันเฮาสิไปบ่ได้จ้ะ
บ้านเฮากลับมา ปตท.นี่แหละที่ว่ารอบก่อนรถพี่วาน แบตเบิด <laughs> นี่ไงถึงจุดหมายแล้ว เยี่ยม ถึงแล้ว โอ้ขับรถเป็นเซเนาะจ้ะเนาะขับรถอยู่ไทย
นี่วันนี้เฮาไปพุทธ
อะ
วันนี้ก็ไปพุทธ
นี่เห็นว่าถึงจุดหมายแล้ว <laughs> อุ๊ย กินตั๊กแตนได้ตั๊กแตนมานำ
ใช่ ขวัญค่อยแหละ
นี่เห็นว่านี่
ขวัญค่อย
คือว่าขวัญ
เอ้าเขาสอนขวัญบ้านค่อยก็เขาเอาตะกแตนเฮ็ดขวัญตัวได้เต้นเขาแยงเขาก็เอา ไปสอนขวัญ
เกี่ยวยังวะ
เอ้า
อ่ะถือเท่าในนี้นี่ จับก่อน
อย่ากิน
หิวมาหิวตอนเด็กมา
อย่ากินอย่ากินตอนดึกทุกคนอลิตาหาแบบนี้แหละ
เป็น
ทุกเทื่อ
จริงๆมันก็ใกล้ๆบอลอยู่เลย
ไป <laughs> ลิกอย
<laughs> เอาจะใส่เกิบตัวนี้แทนเนี้ย
บ่ บ่บ่แฮงบ่คือ
มันสูง อ๋อแต่ว่ามันสูงนะ
หืม กุชิ
ก็มีเบิดละบ่แปรงสีฟันยาถูแขว
เอ้า
เฮาหามีแล้ว ยาสระหัวอิหยังเอาบ่
บ่
เนาะ
เอาแต่ สบู่
สบู่เฮาถือมานำ
นะ หนาวเนาะเฮ้ยไว้เนาะ
อยากกินหยังวะ
หืม
เธอสิเอาหยัง
เจ้าหาเลือกเอาโลด
เออ
โทรหาบางอันก่อนมาเสียวยัง จับมาก่อนนะ
เราสั่งเอาน้ำก่อน ราคาเบิ่งโตที่เฮากินประจำเด้อเฮาสิลองไล่เบิ่ง ใส่ว่า อันนั้นนะนี่ เอากินประจำแม่น พุดดิ้ง พุดดิ้งมะพร้าวนี่เนาะ ราคาอยู่เซเว่นนี้22 บาท แต่ว่าอยู่ปากเซหัน
ฮัลโหลเพื่อน มึงอยากได้ยัง
ขาย28,000มาเบิ่งเนาะว่า
แล้วก็เอายังไง
22 บาทนี่เท่าไหร่
กินยังไง
22 บาทคูณ 6 70
เข้าเอาบ่
<gasps> 14,000แบบว่า
บัดน้องเด้ซะถามน้องเบิ่งน้องอยากกินหยัง
ทบครึ่งเลยนะจอกหนึ่งอยู่ไทยหัน14,000แต่พัดว่าอยู่ลาวหันจอกหนึ่ง28,000ซ้ำคูณสองเลยไอ้เพิ่ง
มาม่า บ่
ราคาคูณสองเลย อันนี้เขาก็กิน ตัวนี้เนาะจะเป็น
เอามาม่าไปได้ก่อน
แซนด์วิชแฮมชีสผักโขม เขาซื้ออยู่ปากเซหันอันหนึ่งค่ะ38,000
มาม่าครับ โอเค มาม่าครับไปได้มาม่าถ้วย
38,000 มาขับเบิ่งเด้ออันนี้เขาซื้อค่ะ38,000อันนี้39 บาทมาเบิ่งว่าสิเท่าใด
อลิตามาลองชีวิตลาวกับชีวิตไทยเอ้า
ตัวนี้26,000
อยู่พู้นเด้
อยู่พุ่นน่ะ38นี่ตัวเขากินตลอดอันนี้หัน28เนาะ
กินครึ่งกัน
จื่อบ่
อันนี้พุดดิ้งนี่เนาะ
พูดดีว่า28แต่ว่าอยู่นี่จอก14,000
ถูก
อะไรอยู่ไทยมันถูกแต่ว่าเขานำเข้าอยู่ไทยไปลาวค่ะมัน
เขาก็เอาไปพู้นเด้เขานำเข้า
เขาเจ้าเสียภาษีแล้วก็แบบไหลกำไรอิหยังต่างๆนะ มันก็เลยคูณสอง อะไรเนี่ยอยากลองกินจัง
เพิ่นอยากเลือกกินบัดนี้แหละทุกคน ข้อยหั้นบ่ไปแล้วก็อยากหายแล้วแหละ
แซ่บเด้อ
ผักโขม
แม่น
เอาโลด ซื้อไปฝากพี่วานนำมื้อเสาร์เราไปเวียก ไปไวเวลามีขีดจำกัด
หรือว่าปลุกเราเนาะปลุกเรามากินเนาะเอาไปฝากเราปลุกเรามากิน
โอ้ยเราอยากพักผ่อนไปเวียก พุดลองซิด มาม่าครับอยู่ที่ไหนครับ
มาม่าครับ
มาม่า เป็นถ้วย ไม่ใช่ว่ามันสั่ง
แค่นี้แหละ
<laughs> ไปนะเลือกไว้
มาม่าครับ อันนี้มาม่าเดี๋ยวก็เอาให้พี่อันสิ
มาม่าครับ
ตัวใดพี่มาม่าครับ แบบพกถ้วย
มันเอาตัวเป็นถ้วยเออ
มาม่าครับ
แบบนี้วะ
เอา
เอาสีอะไรคะ
มาม่ายังก็ได้ตัว
ไป
จับเอาเมื่อเขาเลือกกันไปเลย
จับมาโลด
อยู่ไทยตัวเลือกหลายอะไรเนาะอาหารเซเว่น
เลือกไว้เฮ้ย
เพราะว่าเขาจะเอาส่งตรงแบบว่าออมแอมแถวบ้านคันบ้านเฮาเลยมันส่วนหลายเขาจะเอาของ CP เขา หรือว่าของอันนี้เขาห้องอีหยังนี่ Easy Go ส่วนหลายเห็นแต่ถ้วยแดง
อีซิโก้ เจ้ามาจะบ่ได้คิดบ่สิเอาหยัง ฮะ
ถ่ายบ่ได้นะ
ถ่ายบ่ได้เหรอ
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไม่ได้
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้วทุกคน
เราถ่ายในเซเว่นบ่ได้เนาะเราก็เลยเอามาถ่ายนอกเซเว่น
ได้หลายเลยแหละ
<laughs> ถ่ายหลายนาทีไปแล้วอะเอื้อเพิ่นมาบอกว่าโอ้เขาห้ามถ่าย
ถ่ายบ่ได้เด้อ
แต่มันก็แล้วแต่สาขาเนาะบางสาขาก็บ่ให้ถ่ายบางสาขาก็ให้ถ่าย
ถือเอาบัด เด้อเขาสิจำทางได้บ่เนาะ
น่าจะได้แล้วแหละ อิหยังนี่ ไม่ใช่น้ำมันบ่ <laughs> ไป let's go จะฝากจะฝากจะฝาก
ได้ยังแน่
ได้หลายอย่างเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเปิดเบิ่งอยู่เฮือนเนาะบัดฮอดเฮือน แต่ประเด็นคือ ไอ้เผิงเราสิ ซื้อทางกลับบ้านได้บ่ฮู้แต่ว่าหลังบิ๊กซี
ว่าไปอยู่เทิน
บอนยูเทิร์นพุกมาไกลๆ
แล้วเขาเข้าทางนี้ได้
เขาทางไหน
ว่า
เขาก็จือเขาทางเขา
ก็แพงหนึ่ง
สุดท้ายก็มาหอดเฮือนเนาะ
บ่เด้ง
มาหอเซอร์
บ่เด้งคนท้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาตีเด้อตี
เบิ้ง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 
เอาอันนี้บ่
เออ
โอ้โห
โอ้มีถ้วย
มีครับ
มามา
แล้วว่าฮะ
มีกล่อง
มาม่าครับ งง
มีถ้วยนะพุ่นน่ะ
เถียงกันเบิ่งอาสรุปมาม่าครับหรือว่ามีถ้วยนี่
มีกล่อง
มีกล่องอยู่ลาวเอิญ
อีลาวเอิ้นหยังนี่
มีกล่อง มาม่ากล่อง
มีกล่อง
<laughs>
มีกล่อง
มันเป็นถ้วยบ่ได้
มาม่าครับมันก็เป็นถ้วยนั่นนะเอิ้น
ครับ
กูบอกให้มึงเข้าใจง่ายไงกูบอกให้มึงเข้าใจง่ายไง
อันต้องเป็นถ้วยนะ
ง่าย
ต้องเป็นถ้วยกูไปถามมาม่าถ้วย
ถ้าว่ามาม่าครับเนี่ยมึงงง
เขาว่าอันนี้ไหมคะ มาม่าถ้วยวะซัด กล่องหรือว่าคนไทยเอ่ย
ใส่
กะกล่อง
นี่
มาม่ากล่องมาม่าครับ
มาม่าครับ
เอ้ากะครับกะครับเอ้าสะครับ
มาม่าครับเนี่ยถ้าไอ้ตาที่เป็นมาม่าค่ะ
อันนี้มาม่าผู้ชายเลยนี่
อ๋อผู้ชาย
มาม่าครับ
มาม่าครับมาม่าพูดเพราะ
เข้าไป เข้าไปเซเว่นเมื่อกี้นี้กำลังถ่ายคลิปเลยผู้ที่พนักงานเพิ่นว่า ห้ามถ่ายนะคะถ่ายไม่ได้
ไม่ให้ถ่ายนะคะถ่ายไม่ได้ครับ
เอาบอก
แต่ว่าเขาแต่ละเทื่อเขาก็ถ่ายนะ
ไม่ใช่ดิ
น่าจะแบบว่าเราเป็น
ยานว่าเครื่องแบบ
พนักงานที่แบบว่าเคร่งครัดต่อระเบียบหั้นนะ
มันบ่นะ เสมอต้นเสมอปลาย
บ่ทายทางไหนก็ทายโลด
เป็นราคาดิ
ทางไหนบ่ได้ทายเลย
ราคามันบ่ตรงกัน
ถ่ายเขาถ่ายได้ประมาณ3-4 นาทีแหละเพราะว่าเขาเบิ่งราคาระหว่างประเทศลาวกับประเทศไทยนะประเทศไทยนี่จะถูกแต่ว่าประเทศลาวมันจะแพง
โอ้มัน ได้ยินเขาบอกเนาะ
เนาะเออ
ดูบอกเรื่องราคาเนาะได้ยินเขาบอกตั้งแต่
อืม
แต่ก็บ่มีนะบ่มีผลหยังนะ
ปกติ แม่น
เออ
มาเบิ่งว่าเขาได้หยังนี่เนาะ ได้ อิหยังเคยจะมากินนี่ พุดลองซีส
ทดลองสิ
ของโปรดไอ้เผิงได้นี่
ไปเซเว่นหรือไปเหมาเซเว่น
เอา อันนี้ให้ทุกคนว่าตัวนี้
กินน้ำกันนี่แหละนี่กินอิ่มแล้วกินเบิดแล้วเขาก็จะเข้าไปนอน นะพุดดิ้ง
พุดดิ้งมันกินบ่นี่
โบลิ่ง
อ้าว
น้ำจิ้ม
โบลิ่งเนาะ
โบลิ่ง
เอา
แซ่บบ่ยกโป้
เอาไป
แล้วก็ได้ยัง
พูดละอันพ่อไปไป เอาไป
นี่ได้นี่
ไม่
เอามันหูว่ะ
เอาคนละอันพอ
มันหูว่าหม้อนี่จะกิน
พูดละอันพ่อเด้อให้คนให้คนให้คน
ไป
<laughs>
ไปนอน ไปนอนไป
นั่น มาว่าเขาได้ยัง ออกไปโบลิ่ง
บ่เด้งบ่เด้งถอยได้ถอยได้
ใช่แล้วว่าของเฮา ใช่เลย อ๋ออยู่นี่ อันนี้คือ
Power bank มึงมีบ่เบื่อ
เอากล่องนั่นบ่
เอา
<laughs> มาสุดมัน
หมาศูนย์
บ่
กล่องมันติ้วหรือ
อัน
หืม
มึงมีอันนะบ่
อันนี้คืออหย่างว่าซีดซีดอีช่างนี่แหละ
นี่ยัง เทียบ
ลืมซอง เอ้ย
Power bank
นี่นะ
บอกกูก็ได้อยู่แล้ว
มันคือประหยุดวะสงสารมันเย็น
กูโต
ออกไป
บ่เด้งบ่เด้งเบิ้งเบิ้ง
อย่ามาแย่งเขากิน
เบิ้ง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 
เบิ้ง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 ยังเบิ้ง
เบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้ง
โอ้คุณยันพอเพิ่น แซนด์วิชเนาะ หิวข้าว แซนด์วิชแฮมชีส มันกินคู่กันกับแซนด์วิชผักโขม เป็นผักโขม มันปีกออกมา อร่อย นอนแล้วแต่ก็ยังตื่นมากิน มารวมค่าเสียหายของเราว่าเป็นเท่าไหร่
ขี่ถึงเล่นนี่บ่หันนี่ ฮะ
คือ ค่าเสียหายเราทั้งหมดเท่ากับ367 บาท ก็คือเบิร์ด367 บาทเลย367 บาทเท่ากับเท่าไหร่บ้าง
ตัวบ่มา
เท่ากับ245,000 กีบเนาะ เท่าไหร่เรทเงิน660,000เท่าไหร่เรท มาพิดด้วยเถอะ
กิน
มาเขากล่องนี้สิปิดคลิปละ กินมึง
อืมจริงเหรอ
ไม่ ไม่ให้กิน โบลิ่ง เขาไปอยากให้มาตัวนี้กินให้มาตัวนี้กินแทน อยาก
ไป
อ่ะ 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 มันกินเยอะนะ
7 นาทีก็พอ8 นาทีก็พอ
เอาสิขออนุญาต ปิดคลิปกันเนาะแต่ว่า จะมาซิม
เขาไปกินอยู่ได้ ไปนอนกินอยู่ได้
ขนมอันนี้ โดลี่ยังนี่ เฮ้ย โดลี่ยัง
โดริโทสโดริโทส
เดี๋ยวโดลี่ตอดอีก รสสีแดงเนาะเพราะว่าอ้ายเพิ่นฝากมาแต่อเมริกามันมีแต่รสอื่นบ่มีรสสีแดง
ฝรั่ง
เออฝากมาจากฝรั่ง อืม ครับ แทบจะเลียปากแล้วนะเธอ เราลืมนะว่าเราสิมารีวิวอันนี้ เราเห็นใน TikTok เขาเจ้ากินหลาย
เออแก้วให้เนี่ย เปิด แก้วเนี่ย
ชื่อว่า ถังโจ๊ะ มาซิมเบิ่งเนาะ น่าอร่อย ไอ้เผิงกระเบิงรายการตื่นทำอยู่ออกโหนกระแส ซิมมาเถอะไปไป เอาเผิง ซิมมาไปไป
ไม่อยาก
ไป มาให้ซิมคำหนึ่ง
ไปจาน
ยัง
เอาคำหนึ่ง เอาพี่ทำไม
มันเป็นแปะ
อืม คล้ายคือแป้งโมจิเนาะ
ไปไปไปนอน
พอเวลานอนเลยเนาะทุกคนหลังจากกินอิ่มอันนี้คือ บ่อนพักค่ะเนาะเป็นห้องเก่าที่เราเคยมานอน ซึ่งว่าจะมีพัดลมและก็ตุ๊กตงกระตา ห้องเนาะ ห้องนี้ยังบ่ทันได้มีแอร์เด้อทุกคน เพราะว่าห้องแอร์นี่สิมีสองห้องก็คือห้องโถงแล้วก็ห้องพี่หวานรอบก่อนนี่ได้นอนห้องพี่หวานเพราะว่า พี่อันกับพี่หวานค่ะเพิ่นออกมานอนนอกตอนน่ะเพราะว่าเพิ่นลึกนอนนอกแล้วมาห้องนี้แล้วเพิ่นนอนในแล้ว เพิ่นก็ว่าปูนอนทางนอกบ่อลิตาว่าบ่เพราะว่าอากาศกลางคืนมันก็แบบโอเคหั้นนะบ่ได้ถึงว่าคันร้อน ก็เลยมานอนในแล้วก็ เป่าพัดลมเอาเนาะ บ่อนนอนเฮานี่เฮาก็สินอนก่อนบ่แล้วไอ้เพิ่นก็สิเข้ามานอนเฮาก็สิได้ขอปิดคลิปก่อนเด้อคันหัวแหละฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเฮาแหน่แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องพี่อันกับพี่วานเด้อขอบใจเพิ่นที่ต้อนรับเป็นอย่างดีให้ที่พักที่อยู่อาศัย เพิ่นก็ส่ำเป็นเสี่ยวกับไอ้เพิ่งแล้วแหละพี่อันก็ แหกเสี่ยวกันแล้วแหละ ไปทุกคน บ๊ายบายเด้อมื้ออื่นเราจะไปรับหลานที่โรงเรียนนะคะ